สวัสดีค่ะ วันนี้นางจะมาสอนวิธีการทำเหรียญโปรยทาน ย่ามพระนะคะ อันนี้เป็นทำมาจากกระดาษ กากเพชรนะคะ เดี๋ยวเรามาดู วัสดุอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีกระดาษกากเพชรขนาด 7.5 คูณ 7.5 นะคะ แล้วก็จะมีสังวาลสำหรับเอาไว้ประดับนะคะ แล้วก็มีปืนยิงกาว แล้วก็มีกรรไกร เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้ตัด เข้ามา 2 เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นางจะมีมาร์กจุดเอาไว้ให้ 2 เซนเนาะ ให้เราตัดเข้ามาได้เลย แล้วก็ตรงนี้ให้พับครึ่งแบบนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้ก่อน พับทางด้านยาวก่อน ให้มันเป็นรอยก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรากางออก แล้วเรามาพับด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้พับเข้ามาประมาณ 1 เซนติเมตรนะคะ ฝั่งละ 1 เซน หรือว่าถ้าใครมีไม้บรรทัดก็ใช้ไม้บรรทัดวาง แล้วก็ ใช้ไม้บรรทัดทาบก็ได้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วให้เราพับอย่างนี้ขึ้นมา ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้คือตรงตัวมัน แล้วก็ตรง สายตรงนี้ให้เราพับครึ่งอย่างนี้ค่ะ พับครึ่งเสร็จ แล้วก็ให้ใช้ตรงนี้ ด้านที่เป็นตรงนี้นะคะ ลงด้านล่างเนาะ แล้วก็พับอย่างนี้ค่ะ พับลง พับลงอย่างนี้ สองฝั่ง นี่เป็นหงอย่างนี้นะคะ พับให้มันเท่ากัน ทั้งสองข้าง โอเค เดี๋ยวเรามาติดกาวก่อน ตรงนี้ก็คือใส่กาว แล้วให้เราใส่เหรียญตอนขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เอาเหรียญใส่ อันนี้ใส่ได้ถึงเหรียญ10เนาะ แล้วให้เราทากาวตรงมุมข้างๆนี้ เสร็จแล้วก็เอาสายตัวนี้ใส่เข้าไปค่ะ แล้วสุดท้ายก็ ใช้ประดับ เสร็จแล้ว